โรงเรียนแห่งนี้ถูกสืบเนื่องมาจากของมูลนิธิก่อนนะคะ เด็กที่นี่ต้องบอกว่ากินอยู่นอนอยู่ที่นี่เลย Mercedes-Benz และก็กลางปี International จำกัดมหาชนเขาให้การสนับสนุนที่นี่ นี่คือทั้งอาคารเรียนแล้วก็ที่พัก แม่มาเจอกันนะจ๊ะสำหรับชาวสาวเรื่องรถสวัสดีจ้าสวัสดี แล้วฝากเลยตั้งแต่ต้นคลิปเลยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดเธอกราบขอบพระคุณนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน วันนี้เดี๋ยวพาไปสัมผัสกับค่าย Mercedes-Benz นะจ๊ะโปรแกรมก็คือเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปที่นู่นเลยค่ะ จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ทำภารกิจต่อที่จังหวัดพังงาแล้วก็เดินทางต่อที่กระบี่นะคะแล้วถึงจะเดินทางกลับนั่นหมายความว่าขับรถจากกรุงเทพลงภาคใต้แล้วก็เดินทางกลับด้วยขับรถยนต์เหมือนเช่นเดิม มากับเจ้าตัวนี้ที่แหม่มได้เพราะว่าจริงๆมี สิบสอง คัน แต่ละสื่อได้คนละรุ่นกันเลยนะจ๊ะแหม่มได้เจ้าตัว Mercedes-Benz CLS สองสองศูนย์ ดี AMG เรียกว่าชุดแต่งทั้งคันทั้ง AMG Line ทั้งคันเลย line up ของเขาอ่ะทีนี้เจ้าเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแถวเรียงนะจ๊ะเป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะแล้วก็ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าแรงบิดเขาเยอะมาก สี่ร้อย นิวตันเมตรแล้วก็เจ้าตัวนี้ขนาดเขาอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรแล้วก็ หรือเทียบเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี ปาเดี๋ยวเราลุยกันกับเครื่องยนต์ดีเซลสปอร์ต ทรงสปอร์ตคูเป้ นั่งสี่คนกับอีกสื่อหนึ่งคันละสองสื่อ ก็เดี๋ยวดูว่าเราจะลุยกันได้ขนาดไหน ป่ะลุย มาตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในส่วนของภารกิจที่เรามาถึงที่จังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะไปที่โรงเรียนเยาววิทย์นะคะซึ่งตรงนี้ถ้าใครติดตามกับ Motor Running เนี่ยเราเดินทางกับค่าย Mercedes-Benz ในเรื่องของ ซี เอส อาร์ หรือเรื่องเพื่ออันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพื่อเยาวชนไทยและก็เยาวชนที่ นานาชาติเลยไม่ใช่แค่เด็กไทยเท่านั้นเขารับเรื่องทุกอย่างในการช่วย อ่ะตรงนี้เดี๋ยวจุดหมายปลายทางเรื่องกิจกรรมทำเพื่อสังคมนะคะตอนนี้ก็จะบอกว่าเราอยู่ในคันของ ซี แอล เอส อย่างที่บอก สองสองศูนย์ ตอนนี้เราขอคุยในส่วนของนี่เจ้าเครื่องยนต์ดีเซลด้วยแล้วเรามีน้อง buddy ของแหม่มที่เราต้องขับมาจากกรุงเทพมหานครมาจนถึงภูเก็ตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องใช้สองไม้แน่นอนค่ะเพราะว่าเอาจริงคนเดียวก็ไหวแต่คงต้องจอดพักบ่อยๆแล้วก็เดี๋ยวง่วงนอน อยากคุยกับน้องคนหนึ่งด้วยแหมเขาชื่อชื่อชื่อตรงข้ามกับอากาศบ้านเรามากชื่อน้องหนาว มันชื่อผิดที่ผิดทางมากๆเลยค่ะกับเวลานี้อ่าน้องหนาวครับจาก
คาไซทีมครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่แหม่มด้วยครับ
อ่า นั่นแฟนๆเยอะแยะหมดเลยนะจ๊ะมา สำหรับหนาวเนี่ยในส่วนของคันนี้ขอถามคำเดียวเลยว่าขับแล้วรู้สึกยังไงครับคำว่า Sport Coupe เจ้า ซี แอล เอส
มันเป็น sport coupe ที่ใช้งานในชีวิตจริงได้ เพราะ ถ้าเราพูดคำว่า sport coupe อะ เรามักจะนึกถึงรถที่เอาไว้วิ่งช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าด้วยช่วงล่างด้วยกายภาพหลาย ๆ อย่าง มันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ ซี แอล เอส คันนี้มันใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบสบายมาก คือขับสบายแล้วก็พอมายิ่งได้เดินทางลงภูเก็ตเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยรถมันนั่งสบายแบบสบายมากๆ ไม่ว่าจะขับหรือนั่งแถวหลัง ซึ่งอันเนี้ยเซอร์ไพรส์มากๆ รถมันดูสปอร์ตนะ
อืม
แต่ว่า
อืม
กลับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรถผู้ใหญ่
แต่อันนี้นะต้องขออนุญาตไม่ได้อะไรใดๆนะคะเพราะว่า ทีมของน้องหนาวเนี่ยเขามีน้องอีกคนนึงมาด้วยซึ่งไซส์ต้องบอกว่าไซส์ใหญ่เลยแต่เขานั่งใน sport coupe อยากรู้กับเจ้าน้องกันนิดนึงว่านั่งแล้วเป็นไงจ๊ะช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยความนั่งสบายขนาดไหน
ต้องบอกก่อนว่าผิดคาดมากเลยครับ เพราะเดิมทีแล้ว character ของรถคูเป้แล้วพื้นที่นั้นจะต้องน้อยจนไม่สามารถนั่งได้ และที่คนตัวใหญ่นั้นบอกเลยว่าไม่มีทางที่จะมานั่งพื้นที่ตรงนี้ได้แน่นอน แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่า พื้นที่วางขานั้นกว้างกว่าที่คิดมาก แต่พื้นที่บนศีรษะนั้นมีเฉี่ยวนิดนึง แต่ถ้าเกิดนั่งทางไกลเป็นไงบ้างผมบอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหาครับ
โอเคเลยขอบคุณ สำหรับทีมน้องหนาวเลยนะคะในส่วนของเขาเรียกว่าแชร์ความรู้สึกแล้วก็ความเป็นจริงของการที่เรานั่งอยู่ในคำว่า Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี แบบขอใช้คำหนึ่งว่าขับสบายนุ่มแล้วก็ สนุก อ่าเราเข้าสู่ในเขตของโรงเรียนเยาววิทย์นะจ๊ะอย่างอย่างที่บอกว่าที่นี่ ต้องน่าสนใจแน่นอนเพราะว่าพี่แหม่มก็มาทุกครั้งที่ Mercedes-Benz เดินทางมานะคะเพื่อจะมามอบเรื่องของทุนนะคะโรงเรียนเล่าคร่าวๆนะคะว่าเคยเล่าเยอะมากเลยโรงเรียนแห่งนี้ถูกก่อสร้างด้วยถูกตั้งโดยมาจากสืบเนื่องมาจากของมูลนิธิก่อนนะคะกับชาวต่างชาติแล้วก็ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เดินต่อได้ด้วยตรงหนึ่งก็คือ ในส่วนของ Mercedes-Benz แล้วก็มีอันนึงด้วยของกลางปี International จำกัดมหาชนด้วยเขาให้การสนับสนุนที่นี่เด็กที่นี่ต้องบอกว่ากินอยู่นอนอยู่ที่นี่เลยสังเกต อันนี้จะเป็นโรงเรียนทั้งมีห้องอาหารแล้วก็เป็นบ้านพักหมดเลยนะคะอาคารเรียนอยู่ในนี้ เอาล่ะ เราเข้ามาในส่วนของคำว่าโฉมก่อนแมมชอบนะคะ ความเป็นสปอร์ตและคูเป้ชอบโดยส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์แน่นอนค่ะสวยหรู แล้วก็สำหรับไฟหน้าเนี่ยเขาเป็นแบบ Multi Beam แอล อี ดี นะจ๊ะ แน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องของระบบอัตโนมัติด้วยเรื่องของการปรับไฟสูงต่ำนะคะ แล้วก็เวลามีรถสวนที่ไฟยางตาก็จบไปเลยค่ะ เพราะว่านางจะช่วยปรับให้ทันทีนะจ๊ะ ส่วนกระจังหน้าแน่นอนค่ะแม่เป็นดาวดาวของเบนซ์แน่นอนสวยงามเลยค่ะ สวยงามมาก นี่ชุดแต่ง AMG เขาใส่มาเต็มเหนียวเลยค่ะ สเกิร์ตหน้านะคะ และด้านข้างเนี่ยจะบอกได้เลยว่าสวยงามทั้งหมดเลยสำหรับขนาดยางที่ให้มาล้อหน้าเนี่ยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ส่วนล้อหลังเนี่ยเจ้าตัวนี้ที่แบบขับมาเนี่ย อันเนี้ยขอบ ยี่สิบ นิ้วเช่นกันล้อหน้าและล้อหลัง อันเนี้ยใส่มาเท่ากัน แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของหลังคาซันรูฟมาด้วยนะจ๊ะ เรามาต่อด้านหลังนะจ๊ะ นี่เห็นไหม CLS สองสองศูนย์ ดี แหมเนี่ยแหละเจ้าคันนี้ที่เรามา นี่นี่สปอยเลอร์หลังไฟสวยนะ จะบอกให้ อันนี้ไฟสวยนะ ไฟสวยแล้วนี่ก็เป็นการชุดแต่ง นะคะท่อใส่มาให้ดู อาจจะเลอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นการเดินทางมาแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่า อันเนี้ยอาจจะมีเลอะเพราะว่าเราผ่านฝนอะไรมาด้วยนะคะมาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะว่ามีอะไรที่เขาเติมแต่งแต่แน่นอนหรูแน่ แหมอันนี้ก็อวดโฉมก่อนอวดโฉมคีย์การ์ดหรือ กุญแจก็โอเคค่ะ ก็มีเรื่องเปิดปิดแล้วก็เปิดปิดท้าย ตัวท้ายเขาก็เปิดด้วยจากรีโมทได้ด้วยนะจ๊ะอ่ะพวงมาลัยแน่นอนค่ะ เป็น multifunction แน่นอนเลย แล้วก็เป็นทรงสปอร์ตเลย D shape เห็นไหมคะ แล้วเจ้าตัวนี้ก็มี Paddle Shift มาให้ด้วย จอนี่จะบอกว่าเป็น wide screen เลยนะคะ ก็คือแบบแถวยาวมาเลยนี่ ยาวมาเลยแต่แบ่งเป็นสองส่วนเหมือนเช่นเดิม ก็ส่วนกลางจะเป็นเรื่องของ Entertainment ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะรองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android ด้วยนะจ๊ะมีเรื่องของระบบนำทางวิทยุใดๆ คุณเข้าไปได้เลยเนี่ย มีเรื่องของ Home ก็เข้าไปเซตทุกอย่าง อันนี้ช่องที่เขาเรียกว่าส่อง อากาศแอร์ออกมาเนี่ย มันบอกได้เลยว่า โอ้โหเนี่ยเหมือนนี่เนี่ยเลย คุณนึกออกไหมเป็นท่อที่อยู่ที่เครื่องบินอะ สวยอะสวยอ่ะขอพูดตรงโซนกลางลงมานะคะ อันนี้เป็นเรื่องของอ่าเรื่องจะแตะอะไรต่างๆ ก็เปิดแบบนี้เป็นระบบเขาเรียกว่าเป็นก้านเหมือนเปียโนค่ะ คุณอยากเข้าอะไรเข้าอ่ะอยากลดพัดลมก็ลด อยากเพิ่มจำนวนความแรงลมก็จับไปอ่ะส่วนอันนี้ก็เป็นช่องหนึ่งที่ให้เก็บบาบาทุกอย่างอยากเก็บวางแก้ว แล้วก็จุดช่องชาร์จอ่ะช่องเสียบ ยู เอส บี อ่ะนี่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าตรงนี้ก็มาเข้าตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ขับรถแล้วก็แบบมือไม้อ่ะเลื่อนไปเลื่อนมา อันนี้จะเป็นเรื่องของโหมดการขับนะคะ คุณเลือกได้เลยนี่มันจะก็ขึ้นให้คุณเลือกเลย จะเป็น ให้คุณเลือก Eco Comfort Sport Individual นะคะ เลือกเอาเองเลยค่ะว่าอยากใช้แบบไหน หรือคุณจะมาสั่งงานสำหรับผู้ขับก็นี่บนนี้ได้เลยบนพวงมาลัยนะจ๊ะ คอนโซลมันถือว่านี่เขาใช้หนัง หุ้มสวยลิพูดง่ายหรูหราเลยนะจ๊ะตรงนี้ไฟดูนี่ไฟโอ้โห แล้วในคันนี้ก็มี Amber Light ให้คุณเลือก หกสิบสี่ สี เลือกไปเลยอยากสร้างบรรยากาศอะไรภายในห้องโดยสารนะคะ อันนี้ Airbag ข้างหน้ามีทั้งสองฝั่งของผู้นั่ง อันนี้เบาะคู่หน้าแน่นอนค่ะ ปรับด้วย ไฟฟ้าสามารถปรับได้เลยยังไงก็ตาม แล้วก็แผงประตูแน่นอนค่ะ โอ้โหลำโพง เขาบอกว่า Mercedes-Benz เนี่ยระบบเครื่องเสียงเขาแจ๋วจริงๆ เพราะมากนะคะ ส่วนสำหรับท้ายตรงนี้ถึงเขาจะเป็นสปอร์ตนะจ๊ะทรงสปอร์ต แต่แม่เจ้า โอ้โห ความลึกมีอยู่ โอ้โห สุดแขนอะ แหม่มบอกคำเดียวว่าสุดแขนแหม่มยังไม่ถึงอะคนได้เยอะอะบอกได้เลย เพราะว่าแหม่มมากันสี่คน สัมภาระ สี่กระเป๋า อุปกรณ์กล้อง อุปกรณ์ถ่ายทำสามารถเลยจ้า ไปเราจบแล้วในส่วนของการทดลองขับกับเจ้า CLS สองสองศูนย์ ดี AMG นะจ๊ะ บอกได้เลยว่ารถสปอร์ตคันนี้ ข้อแรกขับระยะไกลมาถึง ภาคใต้ไปกลับเนี่ยกว่า สองพัน กิโล ผิดคาดครับ รถสปอร์ตใครคิดว่าเมื่อย คันนี้ไม่เมื่อย พูดได้เลยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผิดคาดคือช่วงล่าง กลับนุ่มเว้ย ลองดู แล้วก็ที่นั่งมาสี่คนมี size big ด้วย น้องเขาก็นั่งได้ ที่เหลืองบประมาณคุณเงินคุณพอไหม อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วสำคัญนะคะ ซื้อรถไปใช้ประเภทงานไหน อย่าตามเทรนด์ตามแฟชั่น อย่านะ เตือนนะ และเราเจอกันใน อี พี หน้าว่าจะเป็น ค่ายไหน